ช่องนี้เล่นอ่อน
ดีๆเฮีย
ผมได้เกรดสี่เหรียญทองตลอด
เรายังมีสิทธิ์ลุ้นสามพัน พระทำพังหมด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเท่าไหร่วะ
เดาแม่งไปเลย
แทนแทนแทนว้าวหกสิบสาม
บ๊ายบาย
อย่าลืมซับในเฮ้อย่าลืมซับมันเฮ้อย่าลืมซับตะไคร้เฮ้อย่าลืมกด subscribe ถูกแล้วให้ถึงหนึ่งล้าน sub สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปด
สองห้าสิบสองหกสิบสอง
สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ เดี๋ยวคงมีคนแซวนะคะว่าให้เบลแต่งหน้าอะไรอีกแล้วก็คือบิวเปิดให้โหวตใน TikTok นะทุกคนก็เลือกลุคที่สามนะคะก็เลยออกมาเป็นลุคนี้นะคะไปดูได้ใน ไอ จี Bew Varaporn นะคะหรือว่า TikTok Bew Varaporn ค่ะเนื่องจากเวเฮ้คือว่าวันนี้นะคะทุกคนเราอยากจะทดสอบทดสอบอีกแล้วคราวที่แล้วทดสอบค่ะสตรอเบอรี่
ทดสอบความเส้นตื้นของทุกคนทดสอบทุกๆอย่างไปแล้ว
เกมนี้เนี่ยมีเงินรางวัลถึง สามพัน บาทสิ่งที่บิวไม่เคยทดสอบทุกคนเลยก็คือ ไอ คิว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทดสอบ ไอ คิว ของคนที่บ้านนะคะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ร่ำเรียนกันมานานเนี่ยยังจำวิชาคณิตศาสตร์ได้หรือไม่ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้คณิตคิดไวๆถ้าไม่ไวเพื่อนตายแน่ นั่นแหละค่ะทุกคนเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะทุกคนดูจะบอกว่าบิวคิดเองทำพ็อปเองแล้วก็เขียนฉลากเองทำทุกอย่างเองแม้กระทั่งคุณธนินก็ไม่มีใครรู้เลยนะคะทุกคนของต่างๆได้อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าคลิปนี้ดิฉันก็เป็นพิธีกรอีกแล้วเช่นเคยนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะไปแบ่งทีมกันว่าใครจะได้อยู่ด้วยกัน อ่ามาแล้วจ้า
เอาเลยจ้าอย่ากาดนะเกมอย่ากาดนะเกมอ่ะ
โอ้โหไอตัวเนี้ยตัวดีเจอกันแน่
ถ้าใครได้ไม่มีทางเอาใหม่นะถ้าได้ก็คือได้เลย
พูดถึงเรื่องเงินกล้องเบอร์เลยอะ
เลิกแค่ไหนก็ยอม
เลิกแค่
ไหนก็ได้เมื่อเช้าตื่นมาเรากดสิทธิ์ไม่ทัน
กดสิทธิ์ไม่ทันคืออะไร
กดสิทธิ์ของรัฐบาลไม่ทันมาเอาสิทธิ์ของแจ้ก็ได้
เออโอเคเงินรางวัล สามพัน บาทนะคะวันนี้ใครจะได้ไป
ไม้ยังบอกไม่อยากเล่นอยู่เลย
ไม่รู้ว่ามีตังค์ไม่รู้ว่ามีตังค์
มา มาเผยท่าแท้ออกมาเหรอ
พูดเล่นมาไม่ได้พูดแล้วแกพูดต่อเฉยเลย
เออเกมนี้ไม่ได้วัดที่ดวงด้วยนะวัดที่สมองด้วยนี่วันนี้ลุงน้อยมาเล่นด้วยนี่ เดี๋ยวเรามานั่งทำพ็อปดูไม่ได้ไปนั่งพักก่อนเลยทำพ็อปข้างๆบ้านยีบะ เฮ้ยอย่าบอกคนอื่นนี่ลุงน้อยปั่นคนอื่นแล้วล่าสุดบอกมีกบมีกุ้งบอกเลยว่าเกมนี้นะเป็นเกมของคนที่ดวงดีฉลาดทำงานกันเป็นทีมเวิร์กนะ คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง คนอยู่ดีมีเด็กมาให้ตังค์สองร้อยให้ทำไมบอกก่อน
ก็ให้เนี่ย
ไม่ ก็ให้เหรอเอาแล้วนะเอาจริงนะเนี่ยสองร้อย
ไปเลยไปเลย
ให้สมทบทุนเล่นเกมเหรอ อีลามี่ใจดีว่ะแล้วลามี่เล่นเกมได้เปล่า เล่นป่ะ
นี่กล้องเลยเนี่ย
กล้องไอ้นี่กล้องสหรัฐกล้องสหรัฐ ลามี่สงสารเจ้เหรอ เจ้ไม่ค่อยมีงานทำใช่ไหมก็เลยให้สองร้อยฮะ สุดยอดว่ะลามี่เจ๊จะไม่ลืมบุญคุณนี้เจ๊จะไม่ลืมบุญคุณนี้ หนักปะ แบตรงๆแบตรงๆ โอเคปะไม่หนักเหรอโอเคจบเก่งมาก
อ่ะเอาไปร้อยหนึ่ง
ให้กันไปให้กันมาแล้วเดี๋ยวมันเดินบอกแม่ว่ามันได้ร้อยหนึ่งทั้งทั้งที่ตังมันเองพี่พันมาแล้วลบเร็วลบเร็วเฮ้ยเฮ้ยห้ามองใครมองเป็นตาของยิง
อะไร
วันนี้มีเงินรางวัลห้ามอง
ไม่เคยได้หรอก ไม่เคยได้หรอก
ชอบเรียนคณิตศาสตร์เปล่า
เก่งอยู่แล้ว
เก่งอยู่แล้วเหรอ
ใช่
บีบีเล่นกับโกเปล่า
ได้โกไหม
ได้ตังค์ด้วยวันนี้เอาเปล่า
ได้ตังค์ด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยห้ามองดิ เฮ้ย
ปิดประตู
นี่เอาไปอีกร้อยหนึ่งเก่งมาก ให้กันไปให้กันมาสนุกแน่วันนี้ พอดีว่าวิปครีมหมดเราใช้ซอสมะเขือเทศแทนจัดหนักจัดหนักเลยพี่โอ โอเคปะ
โอเคมาก
บอกเพื่อนๆนี้หายใจออกปะ
หายใจออกมากเลย
เสร็จทุกอย่างไว้เรียบร้อยนะคะทุกคนตอนนี้อันนี้ก็เป็นพวกของนะคะที่ถ้าทีมไม่ work ก็คือจะโดนข้างหลังนะคะทุกคน
นี่จะเป็นที่นั่งของตัวประกัน
ส่วนตรงนี้จะเป็นแท่นของคณิตคิดไวโคตรเหนื่อยเลยทำทุกอย่างหมดเลยเรามันทีมเวิร์กเว้ย
เอารางวัลให้ได้นะ สามพัน บาทเลยนะ
รอฮานินรอฮานิน
คุณเรื่องนี้ทำไมนัดได้เป็นนัด
มาแล้วครับคุณผู้ช่วยของเรา
คุณคอลเลคชันใหม่
เออมา tie-in อ่าเรียกเข้ามา อ่ะอันนี้คือสมาชิกของเรานะคะที่จะเล่นเกมในวันนี้นะคะเดี๋ยวกูจะอธิบายกติกาทีเดียว
ขออย่างเดียวไม่เอาปลาไหลเหมือนช่องคนนี้ครับ
ช่องนี้เล่นอ่อน
ฮะต้องเจเล่นออกเหรอ
ปลาไหลเหมือนช่องนี้
กากมาก
คือวันนี้เนี่ยเราจะทดสอบ ไอ คิว ทุกคน
เนี่ยเนี่ย
กติกาก็คือวันนี้เราจะแบ่งกลุ่มเป็นสามกลุ่มกลุ่มละสามคนให้จับฉลากแล้วก็หนึ่งคนจะต้องมานั่งนี้
เอารวมแล้วนี่เป็นเก้า
อีกสองคนจะต้องเป็นตัวประกันชื่อเกมว่าคณิตคิดไวถ้าไม่ไวเพื่อนตาย ก็คือเดี๋ยวจะจับฉลากถ้าโบกับเอพาอยู่ด้วยกันนี่ฮาเลยนะ พี่โอ๋อยากอยู่กับใคร
อยู่กับเฮีย
อยู่กับเฮียอ่ะเฮียไม้อยากอยู่กับใคร
เพื่อนไง ไม่กูอยู่กับหมาตายดิ
อ่ะเฮียอยากอยู่กับใครใครก็ได้ฮะโบอยู่
ใครก็ได้
อันนี้พี่นิน
เฮียนินอ่ะ
กับเฮียแล้วกัน
ไอ้ ไอ้
เปียกับอยู่
หน้าเฮียดูฉลาดใช่ไหม
พี่นินอยากอยู่กับใครก็ได้ครับเพราะว่าพี่นินรู้ว่าใครอยู่กับพี่นินจะชนะแน่นอน
เชฟ
เฮียแล้วกันค่ะ
เฮียบาสอะนะ
ทำไมเฮียบาสเครดิตดีขนาดนั้นอ่ะ
คุณคิดว่าใคร ไอ คิว สูงที่สุด
อยู่กับพี่ฮันนี่
ลุงน้อยอีกอยู่กับใคร
อยากอยู่คนเดียวอยากอยู่คนเดียว
ไม่คือช่องอื่นเขาเล่นเขามีแต่วัยรุ่นคือช่องเรา หลากวัย
มีทุกวัยเงินรางวัลอะสูงสุด สามพัน บาทได้คนเดียวไปเลย
คนเดียวเลยเหรอ
คนเดียวเลย
ก็มีคนเดียวเล่นคนเดียวเล่นคนเดียว แต่ต้องเก่งแล้วก็มากับ แล้วเป็นทีมคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยสนใจเกมกูก่อนเฮ้ยสนใจเกมกูก่อน
ถ้าโบได้ม้ากับลุงน้อยคือโบวิ่งเลยนะ
อ่ะห้ามมอง ห้ามมองห้ามมองหยิบอันเดียวหยิบขึ้นเลย
เฮ้ย
หยิบดีๆเฮียเฮีย
หยิบหยิบมองหน้ามองหน้าบิว
เดี๋ยวเจริญแม่
อยู่กับแม่แล้วทำไมต้องหัวเราะอ่ะ
เดี๋ยวเจริญแม่
หัวเราะอ่ะ ทำไมต้องหัวเราะแม่อ่ะ
แม่เก่ง
โบถ้าโบได้ซ่อมออกมาคือฮาเลยนะ
อะไรวะมองหน้าแจ้มองหน้าแจ้หยิบไม่อยากคำเยอะห้ามคำเยอะเดี๋ยวรู้ว่าช้อนหรือซ่อมบัวก็หยิบลงมือบัวก็หยิบลงมือ หยิบเลยหยิบเลยห้ามคิด ขึ้นมา
ลามี่จับยังอ่ะ
ห้ามมองลงห้ามมองหยิบขึ้นมาเลย
อยู่กับเฮียกับแม่
แล้วดูลามี่กับพี่โอและลุงน้อย
เดี๋ยวเรามาสรุปว่าใครอยู่ทีมไหนนะทุกคน
นี่ค่ะดิฉันฉันเป็นหัวหน้าทีมชื่อ
เออทีมอะไรอ่ะ
อีโบมันแซบอีโบมันแซบ
เอออ้าวไม่สนใจคนอื่นเลยเหรอ
ไม่สนใจเอาแต่ตัวเองได้เงินก็ได้เงินคนเดียว
อ้าว
อันนี้คือทีม
เค้กกล้วยหอม
เย้นี่คนทำคนอบ
แล้วคนนี้ล่ะอะไร
เราชื่อทีมอะไรครับ
บอกเขาไปแม่
ให้แม่ตั้ง
รวยเละรวยเละชื่อเดมเป็นมงคล
ทีมรวยเละ ได้สามพันต้องเป็นของเรา
เฮ้ยแต่ได้คนเดียวไม่ใช่เหรอ
ก็ควรให้พี่นินเล่นน่ะพี่นินเก่งอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็ต้องทำหันกันสุดท้ายอ่ะ
มีแต่คนบอกว่าคุณเก่งคณิตศาสตร์คุณได้เกรดอะไร
ผมได้เกรดสี่เหรียญทองตลอดได้เกรดสี่เหรียญทองตลอดครับผม
เฮ้ไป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 ทีมนี้เมื่อกี้เปลี่ยนชื่อใช่ไหมชื่ออะไร
ครับ
นางคว้าค่ะ
เพราะว่า
จะคว้าเงินรางวัลค่ะ
ควานน้ำเหลว
วาน้ำเหลวเปล่า
ก็รอดู
กติกาก็คือว่าสมมติทีมโบเริ่มก่อนใช่ไหมจะให้อีกทีมหนึ่งเป็นคนคิดโจทย์เลขขึ้นมามีสิบเลขให้คิดกันมาเขียนแล้วก็วางปุ๊บจับเวลาหนึ่งนาทีมีทั้งหมดสามข้อบวก
เดี๋ยวไป เขียนข้างในไม่ได้หรอ
ฮะ
ลบคูณหาร
ปริญญาไม่ช่วยอะไรหนูเลย เออจบแค่ปริญญาลักษณ์นะเว้ย
โอ้ยมีความรักเหรอไอ้อ้วน ถ้าทำไม่ได้เพื่อนโดนคุณไม่มีสิทธิ์เลือกว่าจะให้ใครมาอยู่ตรงนี้ต้องจับฉลากใครแตกต่างอยู่ตรงนี้ตรงนี้
วาย
มองข้างบน
ก็มองข้างบนอยู่ อ่ะช้อน
ยีบ้าเป็นคนคิดสองคนนี้จะโดนทำโทษ
โอ้
พี่นินไม่ได้คิดหรอกพี่พี่นินก็มีประโยชน์ว่ะ
ไอ ไอคิวเราไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ
วาย
แต่ก่อนจะเล่นไม่ใช่เท่านั้นเรามีตัวช่วยให้คุณให้คุณจับฉลากว่าคุณจะได้ตัวช่วยอะไรหนึ่งในนี้มีเครื่องคิดเลขด้วย
โอ้โห
โอ้
ว่าแล้วดวง
เปิดมาพูด
เครื่องคิดเลข
กระดาษบวกปากกา
เครื่องคิดเลข
บวกปากกากระดาษ
เย้
พร้อมไหมครับ
บายอยู่บอกเลขเรื่องเลขไว้ใจเฮีย
อ่ะ ถ้าคุณเป็นตัวประกันแล้วคุณห้ามพูด
ซ้อมซ้อมซ้อม
ซ้อมลองดูซ้อมเลยนะซ้อมดูนะดูซ้อมปะล่ะ
ซ้อมดูนะ ซ้อมนะโชว์คิดในใจเลย
อ่าเดี๋ยวชิคกี้จะให้ดู
ข้อแรกเดี๋ยวผมพูดปุ๊บเฮียบ้าจะบอกปั๊บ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 พอพูดจบตัวที่สิบตอบปึ้ง
อ่า ครับครับ ปึ้งอ่ะว่ามา
หนึ่งบวกห้าลบสองคูณสามลบหนึ่งลบแปด บวกห้าบวกสิบลบสองคูณสองตอบครับ ตอบครับ
สามสิบสองสามสิบสอง
น่ะถูกต้อง
เฮ้ย จริงเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยจริงเหรอ
แบบนึกอยู่ในใจ
โอ้โห ทุกคนคิดตามอยู่ตอบสามสิบสอง
นี่ใคร
เฮ้ยตอบได้ด้วยเห
ครับผม
ใช
รอ่
เราเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมเรา
ไหนอะ ที่คิด
ด้วยการหลอกตัวเองครับผมหลอกตัวเองครับผม
ลืมบอกไปว่าจริงๆอ่ะสามารถเล่นเกมอะไรก็ได้เป็นคณิตศาสตร์ได้นะเช่นเกมยี่สิบสี่ก็ได้เหมือนกัน
แก๊งนางฟ้าครับเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะครับถ้าคุณไม่มานะครับคุณจะโดนปรับนะครับ
กะชิงรางวัลเลยเหรอเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าคุณ
เฮียถ้าเฮียเรียนคณิตไม่เก่งเฮียจบ
เหนื่อยมากเลยค่ะและสมัครตากล้องนะคะ อ่ะทางนู้นจับเวลาข้อละสามสิบวิ
อ่ะ อ่ะหนึ่งนาทีก็ได้ให้หนึ่งนาทีก็ได้
ไม่พอเออ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอมันยากขนาดนั้นเลยเหรอไม่พอด้วย
วงเล็บเฮ้ย
ก็ไม่ได้ยากหรอก
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดห้ามบอกห้ามบอกมาแต่เฮียมันไม่รู้เรื่องสัญลักษณ์คณิต
นี่มีสัญลักษณ์คณิตด้วย
ขอ square root ให้ได้นะเฮีย
โอ้งั้นเลิกเถอะ เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เป็นจำนวนประกอบหมดเลย
ข้อที่หนึ่ง
อ่ะ
เจ๊ต้องให้โจทย์เขาไปเลยไม่เราถอด square root ไม่ได้
ข้อที่หนึ่งเริ่มข้อที่หนึ่งเริ่ม
สตาร์ทแล้ว
โอ้
ยี่สิบวิ
สองลบแปด
สามสิบวิผ่านไป
หก
เร็ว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 
สามสิบวิ
อีกยี่สิบวิสุดท้ายเร็วเร็ว
คำตอบนี่อยู่ไหนวะ คำตอบนี่อยู่ไหนวะเนี่ย
อีกยี่สิบวิสุดท้ายเร็วเร็ว
สามสิบเอ็ดจุดห้าวะ
โอ้โหกูโดนแล้ว
สิบเก้าแปด
คิดใหม่เลยคิดใหม่
เจ็ดหกสี่
เร็ว
สาม
กูเออแล้วกูเออแล้ว
ลบหมดแล้วหมดแล้ว
อ่ะตอบ
สามสิบสามจุดห้าสามสิบสามจุดห้า
ถูกหรือผิดคะ
ผิดค่ะ
โอเค
โดน
ผิดถ้าสองในหนึ่งถือว่าผ่านนะ
แปดสิบแปดบวกเก้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดหารสาม
ข้อสอง สิบวินาที
สิบวิผ่านไป
มาทำไมมึงโง่จังมาทำไมมึงโง่จัง
มาบอกว่าอะไรนะ
แปด
เปล่ามาทำไมมึงโง่จัง
สามยี่สิบหกเจ็ดสิบเอ็ด
สิบวิผ่านไป
คุณธนินตอบได้หรือยังคะ
ลบสิบเอ็ด
ผมเลิกคิดตามแล้วครับ
เก้า อันนี้อะไรนี่ตัวอะไรเนี่ย
วิ
เจ็ดค่ะเจ็ด
คูณเจ็ดเหรอ
เจ็ดลบคูณเจ็ดแล้วก็ไปลบอีกเจ็ด
ไม่ใช่
คูณเจ็ดแล้ว
เอาเอา
คูณเจ็ด
ก็ไปลบ
เฮ้ยเราพูดไม่ตรงอ่ะ
ลบก้อนข้างล่าง
วงเล็บนี้คูณเจ็ดแล้วก็พอได้ผลแล้ว
บวกเวลาเพิ่มให้ดิ
อ่ะ
เอาไปลบอีกนี่
อ่ะให้เขาอีกยี่สิบวิอ่ะยี่สิบวิไปไป
อ่ะให้เขายี่สิบวิ หมดเวลา
ตอบค่ะ
ลบเจ็ดสิบลบเจ็ดสิบ
ผิด
คำตอบคือ
ลบร้อยไปสองลบร้อยไปสอง
โอ้ยขนาดนี้นี่เกมเหรอเนี่ย
อันนี้ให้สองนาทีไหมล่ะ
เออสองนาที
อ่ะให้สองนาทีอันเนี้ย
เก้าห้าสี่ห้าลบแปด
เวรกรรมตามทัน
ลบแปดก็เหลือสามสิบสามเจ็ดลบเก้า
เลือกเลยเอาไหน
สามเจ็ดลบเก้า
เราต้องโดนอยู่แล้วแม่เราจะโดนทำโทษด้วยวิธีไหนครับอันเนี้ย
มาเอาไหนเลือก เลือกเลือก
ไม่ได้แล้วสามพันน่ะบาสทำพังหมด
เจ็ด
บาสทำพังหมด
เจ็ดโอ้แม่ดู
เดี๋ยวยังนี้
กินนั่น
แล้วลืมคำตอบมาแรกแล้วเนี่ย
เหลืออีกสี่สิบวิค่ะ
โหไปเหอะเงี้ย
ไปไหน
ไปไหนครับ
เลิกเหอะ
ยี่สิบวิ
ไอ้นี่เกมอ่ะเนี่ย
อ่ะเลิกใช่ไหมยอมแพ้
เลิกยอมแพ้ให้แม่โดน
ตอบว่า ตอบว่าตอบว่า
ให้แม่โดน แพ้
ไม่ตอบว่าตอบว่าเลขอะไรเผื่อถูก
เดาเออเดามาดิ
อะไรนะ
เดาเผื่อถูก
ลบร้อยสิบเจ็ดลบร้อยสิบเจ็ด
ผิด
เออ
ลบสามสาม
เหรอ
โอ้
ให้แม่โดน
โอ้ย
บอกไม่เล่นน้ำ
โอ้ย
พี่โอทำมาพี่โอทำ
Ice Bucket Challenge มะเนี่ย
พี่โอท
ต่อไปเชิญนะคะเชิญคนสามคนนี้ มาคิดโจทย์ให้เขา
ข้อได้เปรียบของการโดนก่อนเนี่ยแหละ คือโจทย์ โจทย์มันจะต้องยากขึ้นครับผม
เอาเต็มที่เลยเอาเต็มที่เลย
เฮ้ยนี่
รู้สึกว่าเกมไม่เป็นเกมค่ะเขาบอกว่าให้ลุงน้อยคิดให้ฉันก็เลยจัดหนักเลยฉันก็เลยจัดหนักเลย
ไม่ไม่ไม่ขอดูก่อนว่าใครเป็นคนคิด
ข้อต่อไป
สนุกเลย
ไม่ถ้าโบนั่งอ่ะ
ยิ่งสนุกเลย
เราไม่ได้โง่ขนาดนั้นเราไม่ได้โง่ขนาดนั้น
ลบบวกเป็นลบลบลบเป็นลบไอ้ลบลบเป็นบวก
เราไม่ได้โง่ขนาดนั้น
หนึ่งสองสามเราหยิบเลยนะห้ามเลือกหยิบหยิบ
ไอ้โบคิด
โบ
โบเก่งโบเก่งพอประมาณนะ
โบคณิตศาสตร์ได้อะไร
ได้เกรดสามจุดห้าแย่ขนาดไหน
บอกสองไหนบอกสอง
สองพูดพูดเป็นโจ๊กไง
ต่อหน้ากล้องก็เลยพูดได้มัน
เออสี่ความจริงได้สี่ตอนปสี่
สี่นี่คือสี่เต็มร้อยป่ะ
ก็ยังไม่เปียกอ่ะ
ล้างสังหรณ์
เอายัง
ยังยังยังเฮ้ยเป็นเลขตัวเดียวนะที่แจ้บอกอ่ะ
อ่ะระหว่างที่เรารอนะคะ เราจับฉลากว่าเราจะได้อะไรนะคะหยิบขึ้นมาอ่านว่า
เว้นกันแดด ไอ้มันไม่มีทางเกิดขึ้นเว้นกันแดดเว้นกันแดดเรายังมีสิทธิ์ลุ้นสามพัน
ถ้าเราชนะไม่คิดว่าจะชนะอีก
สาม
ทีนี้เขาบอกว่าเขาขอกระดาษด้วย
อ่ะแล้วเขาจับได้อะไรอ่ะตอนแรกอ่ะ
จับได้แว่นกันแดดให้เราสงสารเขาเถอะ เริ่ม
ไหนอะไหนอะ
อันไหน
โอ้ย
ข้อที่หนึ่งเริ่ม
สู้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 เฮ้ยเนี่ยบอกได้ตัวเดียวไง
เฮ้ยเลขตัวเดียว
บอกได้ตัวเดียวไง
อ้าวฟ้าฟ้า
เลขสองตัวเต็มเลยอ่ะ
โอ้ยไม่ได้อ่ะ
ยากมากอ่ะพี่ไอ้คนขี้โกงอ่ะ
เสียใจนะเนี่ยไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนั้น
ลูกไหลแต่ที่มีสองตัว
ไม่มี
ไม่มีเลยเพราะว่านึกว่าตัวเดียวไงก็กติกาบอกตัวเดียวไงก็เลยไม่รู้
ข้อข้อสอง
นั่งกดดัน
คุณให้เวลาเท่ากี่นาทีคะ
หนึ่งนาทีครับ
สามและสองลุย
ยี่สิบเก้า สามสิบสอง
เก้าวินาทีผ่านไป
เท่าไหร่วะแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสิบเอ็ดสิบสองยี่สิบห้าห้าหารสามเท่าไหร่วะ
สามสิบวินาทีผ่านไป
สามสิบแล้ว
ยี่สิบห้าหารสามสามสามเท่าไหร่วะเท่าไหร่วะสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสาม
วินาทีสุดท้าย
ลบห้าบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่ลบห้าบวกเจ็ดเป็นลบสองลบทำไง
ข้าว
ทำไง
ข้าว
เฮ้ยไม่ใช่แปดแปดบวกลบห้าอุ้ยอุ้ย
จะพังจากข้อแรก
ตอบค่ะ
เอาเลขใกล้ๆเอาเลขใกล้ๆเอาเลขใกล้
รู้สึกไงคะรู้สึกไงคะ
สะใจสะใจ
ตอบค่ะคุณได้สิทธิ์ตอบนะ
ลบยี่สิบเจ็ด
ฮะ
ไอ้ลบยี่สิบเจ็ด
หุยหุยเดาวะเนี่ย
เดา
ผิดไปนิดเดียว
พี่ไปนิดเดียว
ลบสามสิบสองครับผม
นิดเดียวตรงไหนวะนิดเดียวตรงไหนวะ แม่งตื่นเต้นว่ะปาไม่อยากทำแล้วสลับได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ย
ตอนคนยืนกดดันกูจังเลย
หนูครับ
คิดไม่ได้
เติร์ดเติร์ดเติร์ดต้องบอกเขาด้วยนะว่าเหลือกี่วินาทีแล้ว
สิบวิผ่านไป
เขามาเน่งเขามาเน่งรอบนี้
พี่ธนินเพิ่มเวลาให้ตั้งดีเมื่อกี้ให้ตั้งเยอะ
ไอ้นี่มันไม่ติด
มันไม่ติดก็ไม่เป็นไร
คิดว่าเพิ่มแล้วโบจะถูกไหม
เออ
มันไม่ติดก็ไม่เป็นไรอย่าไปคิดเยอะ
เฮ้ยแม่งไม่ติด
ยี่สิบวิสุดท้าย
หมดเวลาแล้วเพิ่มให้อีกสิบห้าวิแปด
เฮ้ย
เจ็ด
เฮ้ย
หก
เอา
สาม
ว้าว
สอง
หนึ่ง
ลบแปดสิบเอ็ด
หนึ่ง
ลบแปดสิบเอ็ด
เฮ้ย
ลบร้อยห้าห้า
เชฟ
อย่าไปคิดเยอะ
ถ้าชนะไม่โดนได้ปะ
ยังไงก็โดนแล้ว
โอ้
แต่ให้โอกาสสุดท้ายถ้าข้อนี้ตอบถูกโดนแค่คนเดียว
ใครโดนใครโดน
เป่า
โอ้ยยากอ่ะ
ข้อสุดท้าย
แทนแทนแทนว้าวแทนแทนแทนว้าว
นี่ไม่ได้จะบอก
เหลืออีกสามสิบวิ
ร้อยแปดสิบเก้าป่ะ
คิดดีๆครับผมใบ้ให้ว่าคุณต้องคิดดีๆครับ
เอาที่มั่นใจเทคแรกดีสุด
โอ้โหไม่กล้าทำอ่ะ
หมดเวลาครับผม
คุณตอบค่ะตอบ
ใจตุ้ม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 
ตอบค่ะคุณโบให้
หมดเวลาครับ
ร้อยแปดเก้าไง
โหรอดไว้คนหนึ่งว่ะ
ถูกต้อง
รอดหนึ่งคน
ไม่โบโดนเองได้ไหม
เอาดิปังจบเลยอ่ะปังจบ
อ่ะโบโดนด้วยโบโดนด้วยโบเก่งโบเก่งพอประมาณนะ เออยังดีกว่าไอ้คนนี้
โอเคว้าวโอเคว้าว
ใครคือโคมทำเนี่ย
โอเคว้าว
คนเป็นหัวหน้าทีมที่เก่งมาก
เราภูมิใจในตัวโบนะเป็นผู้นำที่ดีเห็นปะคอยดู
แม่งเสียสละว่ะโคตรเท่
เฮ้ยโบเจ๋งมากอ่ะ
สุดยอดอ่ะ
ทีมสุดท้าย ถ้าทีมนี้ไม่ได้ไม่มีใครได้เงินรางวัลเลยนะถ้าผิดอีกอะโอกาสเป็นของคุณแล้วโอ้โหบอกเลยไม่มีใครชนะนะลามี่มาเร็วคนนี้ตัวเก่งเด็กน้อยอัจฉริยะจับฉลาก
จับก่อน
ว่าใครจะได้เป็นคนนั่งนี้มาไอลามี่เด็กน้อยอัจฉริยะ คนนี้ตัวเก่ง คนนี้ตัวเก่งอ่ะให้พี่โอ๋ได้อ่ะให้พี่โอ๋ทีนี้อ่อนให้เร็วมานั่งนี่
สั่นเลยลุง
คิดเหมือนเราบวกกล้วยไงพี่โอ
รู้สึกไงคะทีมนี้
ตอนนี้สั่นไปหมดเลย
ลุงน้อยว่าเราจะได้ไหมคะ เราเป็นความหวังของทีมครั้งสุดท้าย
กลัวกลัวไม่ถูก
บวกสองได้
บวกกับลบก็จริงเถอะ
พี่โอ๋ลองนี้หนึ่งบวกสองบวกสาม
ห้าห้า
หก
หกไปเลยโดนเถอะ
อ้าวไปเปลี่ยนชุดมาแล้วเหรอคะ
เรียบร้อยค่ะ
จับว่าจะได้ตัวช่วยอะไรค่ะ หยิบเลย
มาแล้ว
อ่าเปิดเปิดอ่านเลยได้ตัวช่วยอะไรได้อะไรได้อะไร
โอ้ยมือสั่น
หน้าม้า หน้าม้า
ไม่มีตัวช่วยแบบให้คนอื่นมาช่วยได้คนนึงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แต่จับไม่โดนเหรอ
อ่ะพี่โอ๋หน้าม้าเปิดคิดออก
ทำอย่างนี้พี่โอ๋จริงเหรอ มันปิดหน้า มันปิด ไอ้
ปิดตาคิดออกไงอะ
เราหน้ามาเต๋อได้ไหม
ไม่จะได้ดูเป็นเด็กไงย้อนวัย
พี่โอได้ไงวะ
พอถึงตาตัวเองทำไมมันสั่นไปหมด
ใช่ มันตื่นเต้น คุณมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะคุณโอ
ไม่มั่นใจเลย
โอเคค่ะ
ได้ไหมเนี่ยสามพัน
ไม่น่าถาม
จับเวลา
สามสองเริ่ม ให้ลุงน้อยช่วยได้ให้ลุงน้อยช่วยได้ห้าสิบวินาที
นาทีค่ะ
ถ้าได้สองในหนึ่งก็คือชนะเลยนะ พี่โอ
ยี่สิบวิแล้วนะคะ
พี่โอสู้สู้
สิบวิสุดท้ายค่ะพี่โอ
เดาแม่งไปเลยเดาแม่งไปเลย
หมดเวลา
หมดเวลาตอบค่ะ
ไม่เขียนก็ได้ก็ให้เดาแม่งไปเลย
ตอบเลย
อ่ะคุณโอตอบค่ะ เย้
ได้แล้วได้แล้ว
ยังเสมอกับทีมโบอยู่ได้สามพันแน่เลยวะ
เราไม่ต้องทำอะไรครับ
สามสองหนึ่งไปไป
หนึ่งนาทีเดียวแล้วนะคะ
อ้วนอย่าใกล้แม่แม่ตื่นเต้น
มานั่งตรงนั้นอาจจะโดนทำโทษได้นะครับ
เดี๋ยวให้ลุกเลย
ทวนอีกรอบก็ได้เวลาเหลือ
กลัวอยู่แล้ว
อีกสามสิบวินาที
รามี่ครับรามี่รามี่ยืนยืนกับลุงน้อย
เดี๋ยวแม่ไม่ได้ตังค์นะลูก
เชียร์แม่เลย
เท่ากับสามสิบเก้าเท่ากับสามสิบเก้า
ถูกต้องไหมคะ
ผิดนะคะ
อ้าวเหรอ
คำตอบคือ
สามสิบห้า
ทำไมวะ
เหรอ
อ๋อ
เดาแม่งไปเลย
สี่สามสองลุย
จับเวลาค่ะ
ใจเย็นค่ะเวลาเหลือค่ะ
ไม่ได้พี่น้อยช่วย
เหลืออีกห้าสิบวินาทีค่ะ
ห้าสิบวินาทีคุณหนอ
มามานะเดี๋ยวมาต้องเปลี่ยนชุดอีกรอบนะ
เอาซ้ายหรือขวา
ขวา
ขวาไปทำโทษลุงน้อยเชิญ
เฮ้ยมันได้เดี๋ยวดิยัง
ห้าวิสุดท้ายนะคะ
ยี่สิบเจ็ด
เท่ากับยี่สิบเจ็ดเป็นคำตอบที่
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ผิดค่ะผิดค่ะ
เดาแม่งไปเลย
แทนแทนแทนว้าว
ว้าว
ทำไมลามี่รอดอ่ะ
รอดเนี่ย
อ่ะได้เวลารดน้ำดำหัวแล้ว
มีนข้อสุดท้ายเท่าไหร่
สิบเอ็ดค่ะ
ใกล้เคียงแล้วนะใกล้เคียงแล้วนะไปเลยโดนเถอะ
ลุงน้อยอาบน้ำเหรอเล่นสงกรานต์เหรอ สรุปเกมนี้นะคะ บ้านเรา ไอ คิว ก็คือทีมโบกับทีมนี้เสมอกันก็คือได้คนละหนึ่งแต้มยังไม่มีใครได้ไปนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาลุ้นกันว่าใครที่จะฉลาดแล้วก็ได้เงินรางวัลจากเราไปครั้งนี้ไม่มีใครได้เงินรางวัลค่ะอยากแจกมากเลยเสียดายมากเลยทุกคนเงินรางวัลละสามพันบาท
ทุกคนอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ไม่ให้เลยเหรอ ไม่มีแบบว่าให้เล่นอีกเกมนึงอะไรเงี้ยไม่มีหรอ
ไม่มีจบแล้วเพราะว่า
ทุกคนว่ายังไงคะทุกคนว่ายังไง
เลขเนี่ยมันแค่บวกลบคูณหารทุกคน
ทุกคนแจ้มันไม่ใช่คนจริงอ่ะโมเป็นสิวอะทุกคนดู กูเจ็บ
นี่ไม่ใช่คนจริงก็คลิปนี้ลากันไปเท่านี้นะคะ ทุกคนก็คือสรุปแล้วไม่มีใครได้รางวัลไปนะคะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า
โอเคครับทุกคนคลิปนี้ไม่จบเท่านี้ครับขอเชิญคุณ Bew Varaporn ร่วมเล่นด้วยครับผม
เฮ้ยแล้วเขาอยู่ทีมใครเนี่ย
คนเดียวครับผมหัวหน้าคลิปเป็นคนเดียวเลยครับผม
อ้าวถ้าจับรางวัลแล้วได้เงินนี่
ก็ได้เงินตัวเองครับเอาหน่อยเอาหน่อยนี่คือผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายครับ
ถ้าตอบถูกทุกคนโดนหมดเลยนะ
คุณจับฉลากก่อนว่าคุณจะโดนทำโทษด้วยวิธีไหนครับ
โอ้โหใช่ไหมลุงแต่บอกเลยถ้าตอบ
หนึ่งสองสาม
จับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ไม่น่าง่ายเลยว่ะสามสิบวิผ่านไป
ติ๊กตอกติ๊กตอก
สามสิบหกครับ
ให้ให้โอกาสไม่หมดเวลา
ให้เวลาดิเหลือยี่สิบวิไม่ใช่สามหก
แจ้งไม่หมดเวลา
ไม่เหรอ
ให้ยี่สิบวิอะเราช่วยกันเต็มที่แล้วนะ
ใช่ไง
เรา
หกสิบสามหกสิบสาม
ผิด
ตอบครับ
ตอบมั่วๆมา
ตอบครับคุณ Bew Varaporn
โอ้ยตอบ ตอบสามสองหนึ่งผิดเก้าสิบห้าเก้าสิบห้า
เท่าไหร่เท่าไหร่บอกก่อนบอก
เอาเลยเก้าสิบห้า
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
เลขเนี่ยมันแค่บวกลบคูณหารทุกคนแค่บวกลบคูณหาร แค่บวกลบคูณหาร มันไม่คิดว่าเป็นเป็นแฟนเลยนะ
โอ ลียูไม่พี่นินรอเวลานี้มานานแล้วโดนนะนินโดนความรักทำให้คนเปียก รู้สึกยังไงบ้างคะกับความรักครั้งนี้
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผม
ไม่
แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
ถ้าได้คิดดิ
บ๊ายบายบ๊ายบายเก้าสิบเก้าลบสี่ก็เป็นเก้าสิบห้าครับ
เออถูกแล้วเก้าสิบห้าโอ้ยเจ๊ทำไมคุณต้องล้างหน้า ดูมันทำดิ
มันเอามือถือ
ก็ไปเล่นนอกเกมใส่เขาอ่ะ
เออห้ามเล่นนอกเกมดิ
เออ
พอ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 
แทนแทนแทนว้าว
โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
อร่อยเลยโบ
สรุปเปียกกันสองรอบครับ
มาเอามือถือที่มันถืออยู่อะทุบทิ้ง
เอาก็งงว่าอยู่ดีจะโดนได้ยังไงวะ
เอาโดนได้ดิเพราะว่าอยากโดนไง
โอเคปิดคลิปสองคนพูดปิดคลิปดิ
ปิดคลิป
ปิดคลิป
อืม จบ
บาย
เจอกันตอนหน้าบาย